สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Scribblenauts Unlimited กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเล่นๆ มาลองทายคำศัพท์ สาม คำในคลิปนี้กันครับ Infiltration Saddle Short Circuit มาแล้วครับ Syntax Station สถานีอวกาศนะครับ จริงๆเราควรต้องมาเล่นอันนี้ก่อนปะถึงจะไปหาเอเลี่ยนเมื่อกี้ พอดีเห็นอยู่ตรงกลางเลยไม่ได้กดเข้ามาก่อน โอเคครับ คาวบอย วัวของเราเนี่ยนะ กระโดดไปแล้วก็ไปที่ดวงจันทร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาติดอยู่ข้างนอก ช่วยพาเขากลับเข้ามาหน่อย ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ บินอยู่นี่ไง ก็ขี่เขาเหรอเราอันนี้ไง อ่า เยี่ยมเลย ต่อมาก็อันนี้ Station Infiltration บุกเข้าไปที่แกนกลางของคอมพิวเตอร์เพื่อหยุดระบบทั้งหมด ทำไมต้องหยุดล่ะ อ๋อ มันไม่ดีใช่ไหม มันทดลองอะไรที่มันไม่ดีใช่ไหม League of Evil กลุ่มพวกนักวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าชั่วๆนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำอันนี้มาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็คือเราต้องแอบเข้าไปแฝงตัวเข้าไปให้ได้นะครับ The first jetpack นี่เหรอ เขาบอกว่ามันไม่ work ไง มันไม่ work ครับ Rocket Scientist อุ้ยไม่ใช่สิ Chargeless อ๋อ charge chargeless นะครับ แปลว่าไม่มีพลังงานอะคือ jetpack ที่เป็นแบบ แหม fully charge ไม่ได้ full ได้ไหม เออ มีพลังงานแล้ว ต่อไปครับ veterinarian ครับ แปลว่านี่ไง เป็นคำเต็มของ vet ที่เราเคยเจอกันนะครับ คือสัตวแพทย์ หมอหมาแหละ ตอนนี้มีความยากลำบากมากเลยในการหาสัตว์ในอวกาศเนี่ย ช่วยหาสัตว์อะไรก็ได้ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้แรงโน้มถ่วง อะไรวะ เอเลี่ยนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องใช้แรงโน้มถ่วงอ๋อโอเคครับไอ้พวก พวกนกไงที่มันบินได้เดี๋ยวไม่ต้องใช้แรงโน้มถ่วง ต่อมา neuroscientist ครับ neuro เกี่ยวกับสมองครับนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองเนี่ย มีความยากลำบากมากเลยในการสอนสมองตัวนี้ Colossal Flying Blade Colossal Flying Blade Professor มาอีกแล้วครับ จ้าง มาสอน <laughs> สอนให้สมองมันมีความรู้ Robo Hamster ไอ้หนูทดลองตัวนี้มันโตมากเกินไปละ โตมากเกินไป Interact เราก็ขี่ได้นี่ แล้วทำไมเขาถึงจะขี่ไม่ได้ล่ะ เขาบอกว่า ช่วยให้เขาพา อ๋อ ช่วยให้เขาขี่ไอ้นี่หน่อย ได้ยัง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพวกไอ้นี่ป่ะ อานม้าไงเนี่ย เราเอาอาน อานหนู อานหนู โอเคเลย ต่อไปครับช่างตัดผม <laughs> ช่างตัดผมมี โอ้โห มีแบบ มีแผนที่จะตัดผมแบบ โอ้โห สุดยอดอะเออ สุดยอดมากๆ แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ครับ ตอนนี้เราอยากให้แบบ เอาอุปกรณ์ให้เขาอะ scissors ก็พอละ ตัดผมเลยครับ หัวล้านวะเนี่ย อ่า มี teleport เราไป ห้องสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนจะว่างเปล่า แต่ว่าไม่แน่สิ มันมีนี่ไง อ๋อ มัน มันเสียอยู่ป่ะเนี่ย อ้าว มีงี้ด้วย โดนจับแล้วนะครับ โอ้โห เราหนีไม่ได้ ถ้าเกิดว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย ถูกสั่งให้ถูก ถูกสั่งให้หยุดทำงานนะครับ ไอระบบปฏิบัติการทั้งหมดตรงนี้ก็จะหยุดทำงานด้วย แล้วก็กรงก็จะเปิดออกมาด้วย เราจะทำยังไงให้ไอตัวนี้มันหยุดอ่ะ disable อ่ะ เรา use ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เราเอาอะไรไประเบิดตรงนั้นได้ไหมล่ะ spark ไอพวก ไม่ใช่ไอ้นี่ดิ เราต้องเอาไอเกี่ยวกับไฟฟ้า ไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเหรอ lightning เหรอไม่ได้เว้ย อี เอ็ม พี เหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ อี เอ็ม พี ตูมนั่นแหละครับ ได้ปะ ได้จริงๆด้วย ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ laser gun อีกได้ไหมอ่ะ ยิงทิ้งไปเลย อ้าว short circuit supercomputer หาวิธีการทำให้ลัดวงจรอ่ะ ก็เมื่อกี้ เอ้ย เอาน้ำเทลงไปได้ป่ะ ฝนตกเงี้ยเหรอ เอ้ย ช็อตแล้ว ช็อตแล้ว เรียบร้อย โอเคครับ โอเค เข้าสู่ช่วงเรียนเรียนครับ มาทบทวนคำศัพท์กัน infiltration คำนี้ครับมีความหมายว่าแทรกซึมเข้าไป แล้วก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าการแทรกซึมเนี่ยมันก็คือการลักลอบเข้าไปอย่างลับๆนะครับ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพวกสายลับเนี่ยแหละที่แอบเข้าไปสอดแนมปลอมตัวเข้าไปนะครับ นี่ก็คือการแทรกซึมเข้าไป หรือตำรวจปลอมตัวนอกเครื่องแบบมาเป็นพวกโจรนะครับ แล้วก็แอบเข้าไปเนี่ยก็สามารถใช้คำนี้ได้ก็คือการแทรกซึมนะครับคำนี้นะครับเอามาจากตอนที่เรารับภารกิจที่จะต้องแทรกซึมเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่บนสถานีอวกาศนั่นแหละ saddle คำนี้มีความหมายว่าอานครับ ยกตัวอย่างเช่น อานม้า แต่ในเกมนะครับไม่ใช่อานม้าแต่เป็นอานหนู <laughs> หนูตัวใหญ่ๆนะครับ มันก็คือที่ที่ทำให้เรานั่งบนหลังม้าได้ง่ายๆนั่นแหละครับ ตรงกลางนั่นแหละครับ ที่ให้เรานั่งคร่อมลงไปนะครับ เรียกว่า saddle ซึ่งคำนี้เอามาจากตอนที่อย่างที่บอกนั่นแหละ เราไปเจอหนูยักษ์ตัวหนึ่งแต่ว่าเจ้าของหนูเนี่ยนั่งไม่ได้ เขาต้องการจะขี่หนูตัวนั้นเราก็เลยต้องเสก saddle ให้เขา เป็นอันที่ทำให้นั่งได้ง่ายๆนะครับ short circuit คำนี้นะครับ เกิดจากคำสองคำรวมกัน คำแรกคือคำว่า short ที่แปลว่าสั้น หรือแปลว่าทางลัดนะครับ shortcut ใช่ไหม กับอีกคำหนึ่งครับคือคำว่า circuit ที่แปลว่าวงจรครับ เอามารวมกันคือ short circuit ก็คืออาการลัดวงจรนั่นเองนะครับ คำนี้ก็คือภาษาพูดของที่เราพูดกันนั่นแหละครับ ไฟฟ้าช็อต ส่วนใหญ่มักใช้กับพวกวงจรกระแสไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเห็นภาพได้ชัดมาก ปกติแล้วเนี่ยไฟฟ้ามันก็จะวิ่งตามวงจรที่เราวางไว้ถูกไหมครับ แต่กรณีที่มันมีเส้นทางอื่นเกิดขึ้นมาทำให้ไฟฟ้าวิ่งทางนั้นแทน เพราะว่าทางนั้นใกล้กว่า มันก็จะเกิดอาการวิ่งผิดวิ่งมั่ว แล้วก็เกิดไฟไหม้ เกิดระเบิด เกิดอะไรขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าไฟวิ่งไม่ตรง ศักย์ไม่เท่ากัน กำลังไฟไม่เท่ากัน ก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นอย่าคิดว่ามันวิ่งทางลัดแล้วมันจะดีเสมอไปนะ ซึ่งคำนี้นะครับเอามาจากตอนที่เราเข้าไปแทรกซึมในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แล้วเราไปติดกับดักครับ ซึ่งวิธีการหนีออกมาก็คือ จะต้องให้คอมพิวเตอร์ตัวนั้นเกิดการ short circuit ก่อน ก็คือลัดวงจรไปซะ แล้วระบบป้องกันต่างๆที่ขังเราไว้เนี่ย มันก็จะช็อตตามไปด้วย แล้วก็ปล่อยเราออกมาได้ในที่สุดนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยว่าเราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากในคลิปนี้ แล้วจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงให้สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่าเรียนเรียนเล่นๆเป็นไปได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ